วันนี้คอนเสิร์ตพี่น้องเอ้ยเพื่อนนะโอ้ตายตายตาย วันนี้คอนเสิร์ตพี่น้องว่านี่ ไข่มดแดงพี่น้อง นี่ครับ มึงหน้านายพรานรวดปานเต้น ปานเต้น แล้วพอแล้วเอาใส่ทำนั่นละให้เรา เนี่ยทำนั่นละเอาไว้กินช่วงนี้เฮา เดี๋ยวพี่น้องอันนี้เอาเมียฝากหมู่ย่ายอยู่บ้าน เอาไปก้อย เดี๋ยวพี่น้อง นะครับพี่น้อง ก้อย อาหารชั้นสูงนี่พี่น้อง หาคนเอาใส่บ่นี่คนเอาใส่นี่ละ
บ่บ่เงี้ยมันเงี้ย ก้อยข้าวหมูแดงครับก้อยข้าวหมูแดง
โอ
ต่อ้ไป
ต่อไปก้อยไข่มดแดงเดี๋ยวผมจะก้อยสู้กินพี่น้องเอามาบ่นี่ไข่มดแดงเฮา
เอาดิมา
ปวด
อันนี้อันนี้อันนี้บริซื้อมาเลยครับ
บ่ได้ซื้อเลยพี่น้อง
ไปหามาละแต่ว่าใส่ถุงไว้ซื้อ
ไปแง่มาละ ใส่ถุงไว้อย่ามันตาย
เอาแม่นยันแม่นออกมา
โอ้ยย่านเมียนออกมาว่าซั่นว่าครับ เบิ่งพี่น้องโอ้ถาดหนึ่งพี่น้องกินสองคนพี่น้องเบิ่งรวดนี่พี่น้องถาดหนึ่งกินสองคนครับมื้อนี้ เบิ่งเมนู กะเครื่องปรุงกะลาบคือเก่าล่ะครับ คือเก่าเลยเฮ็ดคือเก่าเลยครับคือกันกับลาบต่อล่ะครับ
คือบ่ได้เปิดนำ
มันดับเองมันฮะสิบห้าที รับเรียกเฮากะ
ใส่ผักก่อน
บอยอย่ามาใส่บ่แม่นก้อยกุ้ง อืมอันก้อยกุ้งเพิ่นเฮ็ดขี้เดาซะดอกครับพี่น้อง โอ้งงนำเลยครับก้อยกุ้งอีพี่ก้อนหน้านี่ครับ ก้อยกุ้งใส่ผักก่อน อันนี้เดี๋ยวสิใส่เอาพริกก่อนนะพี่น้อง ใส่พริกก่อนครับ ใส่หน่อยกับเผ็ดหน่อยใส่หลายกับเผ็ดหลายพี่น้อง ตาม ตามมักเลยครับพี่น้องตามมัก
เดี๋ยวมันบ่
พอแล้ว
เอายางมา ปุปงปงเขาตาเนี่ยเพราะยังไงนี่
ไป
มอนกุ๊บเลยนี่
มันคลุกเลย
กาก็หมดแดงก่อนนี่
ข้าวคั่วพี่น้องก็แล้วแต่เฮามักอีกคือเก่าล่ะครับ ข้าวคั่ว
แต่ทำได้คิดว่าสิเสียบบ่
เขาคือว่าสำไหนมันพอดีก็ใส่เข้าไปครับพี่น้อง
พ่อไปมั้ย
พอแล้ว
ใส่ลายลาย
อันนี้ปลาแดกคือเก่าล่ะครับ
ใส่ลายก็ได้ก็ดิบุปานขี้ดินทราย
ปลาแดกแล้วแต่ผู้มักเลยครับบ่ใส่ก็ได้ใส่ก็ได้แต่ว่า ผมมักครับผมก็เลยใส่
ใส่ลาย
ใส่หลายก็แซ่บหลายใส่น้อยก็แซ่บน้อยล่ะผู้ใส่หลายก็เคี่ยมไปเลยพี่น้อง ใส่หลายก็เคี่ยมใส่น้ำปลาหน่อยเด้อพี่น้อง เนี่ย บักนาวบ่ต้องใส่เด้อพี่น้องแต่ว่าก้อยนิ่มนั่นต้องใส่บักนาวครับให้มัน สมจังหน่อยแต่ว่านี่ก้อยมดแดงมันสมอยู่แล้วพี่น้อง บ่ต้องใส่
ใส่น้ำส้มอีก
มันใส่ยังสมเขาก็ เนี่ยครับพี่น้องใส่ผักเข้าไปบาสุดท้าย คนครับบาดนี้ คนครับ จะคนแห้งเด้อครับพี่น้อง
แตกเลย
ค่อยๆคน
ครบไปเครื่อง
ครบแล้วโอ้ยบ่ทันครบบ่ทันครบพี่น้องขาดอยู่ผงนัวพี่น้องเยียบผงนัว ผงนัวผงนัว นี่ละใส่หน่อยเสียบหน่อยใส่หลายเสียบหลายครับปัจจุบัน โอ้ยลืมใส่ผงนัว
อุ้ยเมียมันเมียมันถือออกมาแล้ว <laughs> ถือบ่พริก งงงงอยู่
เมียมันสิออกมาแล้วครับพุ่นไตอยู่พุ่นพี่น้อง บ่ขาเขาเนาะครับปล่อย
อ่าไปห้างลูกเขาจนว่า
แต่ว่ามันก็ใส่คักมาแล้วล่ะครับอยู่ห้างพี่น้อง ก้อย นี่แหละครับสองเมนูโอ้ยเดี๋ยวว่าอยู่พี่น้องคือฮ้อนแท้เปิด
ไม่
พัดลมปิดไว้
บ่ปิดก็ลองซั่นเดียวจะเปิดพี่บ่หั่นนั่น
พัดลม
ม่วนปานหยังล่ะเจ้า
ปิดไว้เนาะพี่น้องเพราะงั้นมันสิ มันสิมวนคุบมันสิได้เรียนหาน้ำ
พริกปิวเข้าตาคักปานหยังเด้อ อันนี้เอากลับไปเด้อ ตัวนี้เอาไว้ซ้ำนี่พอ แซ่บอยู่ขอท่าแจ่วสุดยอด แจ่ม
นี่แล้ว ก้อยกุ้ง
ไข่มดแดง
ยังสู่ ก้อยไข่มดแดงกับก้อยเมนูพิสดารผมบ่ได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดก้อยกุ้งรอบก่อนโอ้สู่ผมบ่ได้ดอกครับก้อยผักบ่แม่นก้อยกุ้ง เปิดขึ้นเอามากินกินหาก้อนกุ้งบ่พอเลยพอตั้งแต่ ตอนผัก
ส่วนผัก
ว่ามันเอามานานหนึงพี่น้องเอ้ยเอาซิมซิมมานี่ซิมแซ่บ
เอาจิ้มลงไปจิ้มไปนี่
ยังไง ก็ยังขาดยังเสียพี่น้อง นั่นแซ่บ อีโก้ เหมาะขนาดพี่น้อง อีโก้เหมาะขนาด โอ้ยนะอันนี้เพิ่นเมียงไว้เมียเราพี่น้อง
พอพอ
ไอ้กินสองคนนี่ว่า โอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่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 งนี่พี่น้อง โอ้ยก้อยกุ้งพี่น้องซีมก่อนเด้อ
ก้อยไข่มดแดง
โอ้ก้อยไข่มดแดงพี่น้องโอ้ตัวอะไร
เอ้ย
โอ้ย อยากพักพี่น้องเอ้ย มามาครับพี่น้องมา มากินข้าวน้ำกันครับนั่นข้าวเหนียวฮ้อนๆหัวใจทีหนึ่ง
หนึ่งห้อยก็เร็วหัน
เบิดมือหัวใจได้กินข้าวพี่น้อง
ไอ้สีเสียบ่เสียเลย
เสียบอย่างเดียวพี่น้องบ่เสียบจังได
โอ้ยจะมาเคาะอันนี้ปวดปวดคุ้มหมดเลย
นั่นบัดนี้
เอ้าสิกินข้าวนี่เลยบ่
เอา ไปล้างแกงก่อนเด้อพี่น้องผักกับผู้ใดมีผักหยังก็หามากลับรถ
พุ่นพุ่นพุ่นล้างไง
บ่หยังบ่เท่านั้นล่ะ มาพี่น้องครับกินข้าวกันนี่เดี๋ยวอันดับแรกซีมก่อนแซ่บบ่เดี๋ยวซีม ก้อย อาหารชั้นสูงครับมื้อนี้กินอาหารชั้นสูง ก้อยไข่มดแดง
เออนี่เป็นเมียนเขาเด้อ
แซ่บพี่น้อง นัวแล้ว ขออนุญาตกินข้าวกันด้วยครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดมักคลิปแบบสายลุยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผู้บ่าวสายลาด้วยครับทีมงาน อาทิตย์หน้าที่ไปที่ยังโปรดติดตามกันแล้วกันพี่น้องยังเดียอยู่ดีครับนี่ไข่มดแดง
เอาไปกินมื้ออื่น
เอาไปกินมื้ออื่นครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผู้บ่าว สายลาด้วยครับ สวัสดีครับ